เอาละครับ ปล่อยตัวยกที่3ของมวยคู่เอกวันนี้นะครับ เป็นการป้องกันแชมป์ฝ่ายแดงนะครับ108 ปอนด์ครับผม ฝ่ายแดงเจ้าเหนือพยัคฆ์บอสังประภัยฝ่ายน้ำเงินเจ้าจิ๊กซอว์นายกสร้อยเวียงยองครับตอนนี้ฝ่ายแดงก็ได้เปรียบ5-2นะครับผม ครับเปิดเกมแล้วครับเจ้าจิ๊กซอว์จากสุราษฎร์ธานีฝ่ายแดงจากสุรินทร์ เอาครับต่อยขวาลำตัวโอ้ยเอาละครับสนุกแน่นอนครับ สดเหลือเกินครับฝ่ายน้ำเงิน5ไฟหลังชนะรวด หมูดุดันแข็งเก่งแข็งแรงอาวุธคมทุกลูกต้องฝ่ายน้ำเงินนะครับผม เอาละครับตอนนี้สนุกแน่นอนนะครับ ครับแต่ซ้ายเข้าไปครับอาหารเจ้า เหนือพยัคฆ์อ้าวล้มลงไปอีกครับเจ้าจิ๊กซอว์ ไม่สนครับลุยอย่างเดียวครับต่อยขวาลำตัวไป เอาครับเหนือพยัคฆ์ตั้งรับจับทางไล่แขนไว้ เอาครับตอนนี้บรรยากาศท่านรองก็ถือว่าใช้ได้ครับบรรยากาศฝ่ายน้ำเงิน เอาครับเตะพับนอกไปจ่อยางต่อยมัด เอาครับลุยครับมุ่งมั่นเหลือเกินก็ฝ่ายน้ำเงินจากสุราษฎร์ธานีไปฟิตซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่กับไทยแลนด์เป็นทินชัย เอาละครับฝ่ายแดงจากสุรินทร์นะครับ เอาละครับโอ้ย แต่เอาครับเข่าก็เข่าแรกแล้วเจอจิ๊กซอว์ไม่ตีไม่ถอยยังสู้ครับผม ตีเอาครับมึงที่กูที่ครับตอนนี้ เอาครับจิ๊กซอว์เหนือพยัคฆ์เหนือพยัคฆ์แทงจิ๊กซอว์ตีเอาครับกรรมการแยกออกมา เอาครับเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยฝ่ายแดงตั้งหลักจับทางจิ๊กซอว์นายกซอยยังเตะขวา เอาครับสุราษฎร์กับสุรินทร์ครับสู่ไหนจะใครจะแน่กว่ากัน ตีเข้าไปโอ้ยเอาละครับสนุกแล้ว ถึงจะเตี้ยกว่าแต่ก็ไม่มีอุปสรรคสำหรับฝ่ายเจ้าจิ๊กซอว์ เอาครับนักมวยจากเมืองคนดีสุราษฎร์ธานีฝ่ายน้ำเงินเดิน เอาครับเอาครับเหนือพยัคฆ์ว่าไงทำท่าจะล่องเล่งล่องเล่งเหมือนกันก็ฝ่ายแดงโดนเข้าไป เอาแล้วเข็มขัด108 ปอนด์จะไปอยู่ที่สุรินทร์สุราษฎร์เอาแล้วแฟนมวยบรรยากาศดีนะครับฝ่ายน้ำเงิน เตะเอาแล้วครับโอ้ยทำท่าจับตุบปัดตุบไปแล้วฝ่ายแดงโดนโอ้ยซ้ายลำตัว เอาละครับแข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินครับมุ่งมั่นเหลือเกินครับฝ่ายเจ้าจิ๊กซอว์ไฟเดย์ เอาครับไทยแลนด์เป็นชิ้นชัยเจ้าไฟเพชรฆาต มาด้วยตัวเองครับวันนี้พาลูกศิษย์มาชิงแชมป์ที่รังสิตแห่งนี้ เอาละครับเจ้าเหนือโอ้ย เอาละครับมึงตีกูตีครับเหนือพยัคฆ์ก็ตีจิ๊กซอว์ก็ตีคล้องมาแล้วตีเข้าไปโอ้ย เอาละครับกองเชียร์ฝ่ายน้ำเงินเสื้อขาวรำกันแล้วตอนนี้ เอาครับเหนือพยัคฆ์ทำท่าจะอ่อนลอยลอยแรงแล้วฝ่ายแดง สุราษฎร์ธานีสุรินทร์ดีสุราษฎร์เตง สุรินทร์สุราษฎร์สุราษฎร์สุรินทร์แรกแล้วตอนนี้เอาครับลงไปแล้ว ตีโอ้ยเอาละครับสนุกเหลือเกิน เอาละครับเหนือทรเอาละครับเหนือพยัคฆ์ เอาละครับตอนนี้รำกันแล้วครับบนเวที เอาละครับเหนือพยัคฆ์ ตีโอ้ย หมดยกที่ นะครับฝรั่งปรบมือให้เลยนะครับผม โอ้โหมันเหลือเกินครับหมดยกที่สี่ เอาละครับ ไปจะปล่อยตัวยกที่สี่นะครับ ฝ่ายแดงนี่เจ้าเหนือพยัคฆ์บอสังประภัยน้ำเงินเจ้าจิ๊กซอว์นายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับผมคู่นี้ชิงแชมป์108 ปอนด์ของฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายแดงป้องกันแชมป์ครับผมเอาละครับแดงจากสุรินทร์น้ำเงินสุราษฎร์นะครับผม เอาครับตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบ5-4ครับปล่อยตัวมา เอาครับบรรยากาศเฮฮากันดีเหลือเกินครับฝ่ายน้ำเงินท่านรองชอบใจครับ เอาครับแชมป์108 ปอนด์จะไปอยู่ไหนครับเอาจิ๊กซอว์แต่ซ้าย เอาครับเจ้าเหนือพยัคฆ์ก็โดนโซกีจิ๊กซอว์พันโซต่อยซ้าย เอาละครับ นักชกที่ความสดแล้วก็ชั่วโมงนี้ฝ่ายเจ้าจิ๊กซอว์ฝ่ายน้ำเงินจากสุราษฎร์ธานี เอาละครับเหนือพยัคฆ์เดินนักชกจากสุรินทร์ครับถิ่นช้าง พบกับเจ้าสุราษฎร์ธานีครับเมืองคนดีของเรานะครับผมเอาครับ แฟนมวยครับชีโบชีเบตอนนี้สูสีแล้วก็ต่อยขวาโอ้ย มีเมามีเซตลอดก็ฝ่ายแดงเจ้าเหนือพยัคฆ์ เอาครับเอาครับสุราษฎร์เตะสุรินทร์ว่าไง สุราษฎร์เตะสุราษฎร์แทง เอาครับสุรินทร์เตะมาบ้าง สุราษฎร์ต่อยเอาแล้วครับ ฝ่ายแดงก็จากสุรินทร์น้ำมันจากสุราษฎร์ครับ เอาเจ้าเหนือพยัคฆ์เดินโอ้ยจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ต่อย จิ๊กซอว์แทงจิ๊กซอว์เตะโอ้ยมันเหลือเกินครับ เอาครับเหนือพยัคฆ์ตั้งรับจับทางแลกกันแล้วทีต่อทีด้วยฝ่ายน้ำมันจะแข็งแรงกว่านะครับมา ตีตีตี เอาครับรำแล้วก็ฝ่ายน้ำเงินนะครับมา เอาละครับตีโอ้ยมึงที่กูที่ครับตอนนี้ เอาครับจิ๊กซอว์สู้ไม่ถอยครับนักชกจากปากใต้บ้านเรานะครับผม เอาครับนักชกจากสุราษฎร์ธานีครับไปฟิตซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผม โอ้ยเตะพับนอกไป ล้มไม่ล้มไม่ล้มเสียทรงไปหน่อยเลยครับเจ้าจิ๊กซอว์เอาครับเจ้าเหนือพยัคฆ์ว่าไงเหนือพยัคฆ์เหนือพยัคฆ์ ทองแล้วเหนือพยัคฆ์ ตีไม่ได้ครับเจ้าจิ๊กซอว์ตีไปเสียเลย เอาละครับสนุกคู่ขี้สูสีครับตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบ5-3นะครับผม เอาครับจิ๊กซอว์ลุยต่อนะครับผมพลิกเบรกไว้ โอ้ยเอาเสียหลักล้มลงไปเจ้าจิ๊กซอว์ เอาละครับ เกียร์ขาหน้าไว้เจ้าเหนือพยัคฆ์โอ้ย ลุยแล้วครับเจ้าตีตีตีเอาละครับ ท่านรองก็เฮกันลั่นครับตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบอยู่3-1นะครับผม ลุยต่อเจ้าจิ๊กซอว์โอ้ย เอาละครับลุยเข้าไปไม่ต้องถอยโอ้ยเอาละครับ ไปหน้าแล้วฝ่ายน้ำเงินตีตีโอ้ยเอาครับสนุกอีกแล้ว เอาครับตอนนี้2 ต่อก็ฝ่ายแดง จิ๊กซอว์เตะซ้าย ตีเอาแล้ว โค่นต้นตาลลงมาแล้วครับเจ้าจิ๊กซอว์เอาครับต้นตาลจะโค่นหรือเปล่าโอ้ยท่านรองเฮกันสนั่นลั่นลกกันตอนนี้ เอาครับเหลืออีก5 วินาทีของยกที่4โอ้ยตีมึงตีกูตีครับหมดยกที่4ดูเดือดเหลือเกินครับฝรั่งปรบมือครับโอ้ย เอาครับหมดยกที่4เอาละครับตอนนี้จะปล่อยตัวยกที่5ของมวยชิงแชมป์108 ปอนด์นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ฝ่ายแดงครับได้เปรียบ5-3ครับเจ้าเหนือพยัคฆ์ วอสังประภัยเอาครับจิ๊กซอว์ครับนายกสร้อยเบียงย่องเดินเปิดเกมชิงดำแล้วครับผม เอาละครับ บรรยากาศดีเหมือนกันนะฝ่ายน้ำมัน โอ้ยเอาละครับมาแล้วดอกนี้ท่านรองชื่นอุราครับ เอาครับเตะขวาเตะซ้ายเหนือพยัคฆ์ต่อยขวา เอาครับเจ้าจิ๊กซอว์ตี เอาละครับบรรยากาศฝ่ายน้ำมันได้นะครับตอนนี้ ครับราคาคู่ขี้สูสีนะครับ ตั้งรับจับทางครับทั้งคู่ ต้องเดินบุกเดินอัดเข้าไปเดี๋ยวฝ่ายน้ำมันเตะเข้าไปเอา ฝ่ายแดงต่อ 3-1 ครับตอนนี้ เอาละครับ ลุยต่อเจ้าจิ๊กซอว์ โอ้ยยัดเข้าไปกับเจ้าจิ๊กซอว์ฝ่ายน้ำเงิน เหลืออีก1 นาที58 วินาทียกที่5เอาละครับเดินต่อครับทีไปฝ่ายแดงเจ้าเหนือพยัคฆ์ เดินตลอดไปเลยครับผมฝ่ายแดงครับมวยจากสุรินทร์ครับเจ้าเหนือพยัคฆ์ก็ตั้งรับจับทาง ทำอะไรไม่ได้เลยแล้วฝ่ายน้ำเงินครับเจ้าจิ๊กซอว์ ชนะมาตลอดนะครับทำท่าจะมาชิงแชมป์จะมาสะดุดหรือเปล่านะครับผมฝ่ายน้ำเงิน เหลือ1 นาทีครึ่งครับตอนนี้ เดินต่อเจ้าจิ๊กซอว์จากสุราษฎร์ธานีครับ ตอนนี้ฝ่ายแดงก็เป็นต่ออยู่ใช้ได้โอ้ย โอ้โหเสียลูกเสียทรงแล้วฝ่ายน้ำเงิน เอาละครับท่านเราก็เฮเอาใจช่วยกันตอนนี้ มีโบกแม่น้ำเงินเข้าก็มีแล้วตอนนี้ ดอกเดียวยังไม่ผ่านแล้วฝ่ายน้ำเงินต้องออกอีกสักดอกสองดอก จิ๊กซอว์เดิน เอาครับตัดวงกลมไม่เล็กลงกับฝ่ายน้ำเงิน เอาแฟนมวยโบกแม่น้ำเงินเข้าแล้วตอนนี้ เหลือ30 วินาทีครับตอนนี้ โอ้เป็นตัวแพ้เลยครับมวย เรียบร้อยครับผม เหลืออีก2 วินาทีหมดยกที่5ครับผม โอเคฝรั่งก็ปรบมือเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ การเก็บใบคะแนนรอประกาศคะแนนอีกครั้งก็เป็นการชิงแชมป์108 ปอนด์นะครับผม รอประกาศคะแนนนะครับ เอาละครับต่อไปจะเป็นการประกาศคะแนนนะครับผม
ถือว่าคู่เขาได้สมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับคู่ชิงตำแหน่งแชมป์เปี้ยงที่ว่านะครับ108 ปอนด์ไลท์ฟลายเวทช่องทรูโฟยูรออีกไม่กี่อึดใจครับเราจะได้รู้แล้วนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์เปี้ยงคนใหม่ครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมคะแนนครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวรอการตัดสินจากกรรมการก่อนนะครับผม สวัสดีครับ